สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.15.9 เอ้ยไม่ใช่ 0.15.90 ครับ เย้ ไม่ใช่ละ ก็เวอร์ชันนี้นะครับก็ เป็นเวอร์ชันใหม่นะของ 0.16 นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า จริงๆ แล้วเวอร์ชันนี้เป็น build 2นะ เดี๋ยวผมจะถือว่าเป็น build 2แล้วกัน เห็นมันขึ้นเป็น build 1อะ แต่ผมว่า build 1ยังดีกว่า build 2นะสำหรับผมนะส่วนตัว คิดว่านะ มันรู้สึกแบบมัน ตอนนี้ผมใช้ build 1อยู่ของ 0.15.90 เนี่ย รู้สึกว่ามันยังดีกว่า build 2อีกอะแต่ว่านี้มันเป็นขึ้น build 1ไม่รู้มันเกี่ยวกันเปล่า นะ ก็สิ่งที่เข้ามาใหม่นะก็ มีนิดนึงนะก็ มากมายอยู่นิดนึงนะครับ สิ่งที่เข้ามาใหม่นะก็เดี๋ยวผมเริ่มมาอธิบายกันเลยนะครับ ก็ละเอียดนิดหน่อยนะฮะ สิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือขึ้นมาเป็น setting อย่างเงี้ย อันนี้คือ เพิ่มช่องใหม่นะสำหรับตอน หน้า title นะก็คือหน้าแรกของหน้าของ Minecraft อ่ะ ก็คือ setting นะเพิ่งเข้ามาใหม่ ก็กดเข้าไปนะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงของ มีการเปลี่ยนแปลงส่วนของ setting ไปอย่างมากเลยนะครับ ก็เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มสิ่งอื่นเข้ามานะครับของ Minecraft 0.16 นะครับบล็อกใหม่ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะเขาเรียกว่า Boss Update นะคะเป็น เวอร์ชันที่เกี่ยวกับของElder Guardian พวกนี้ปราสาทใต้น้ำ Water Dungeon นะครับ เขาเลยเรียกเวอร์ชันนี้ว่า Boss Update นะครับ ผมก็ได้ไปศึกษามาแล้วล่ะ เพราะว่ามันเรียกงี้นะ ศึกษาว่ามันเจอว่า Boss Update นะครับ ก็มาหน้าแรกของ Setting นะ ก็จะมาเจอกับหน้า Torch นะ เป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้ามาตรฐานเลยนะสำหรับตอนเพิ่งเข้ามาใน Setting ใหม่ๆนะคะ ของ 0.15.90 build 1หรือ build 2หรือ build หรือ 0.16 นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นลักษณะใหม่นะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิม มีแต่ button size button size ก็คือขนาดของการกด แบบยังไงอะ ขนาดของแบบ กดสัมผัสตัวที่เอาไว้วิ่งเอาไว้เดินเอาไว้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แบบเอาไว้เพจใน Minecraft อะ แล้วก็ toggle crouch อะไรประมาณนั้น แล้วก็ split control ก็เหมือนเดิม lefty ก็เหมือนเดิม swap jump and นี้ก็เหมือนเดิม invert y axis ก็เหมือนเดิม sensitivity ก็เหมือนเดิม เพียงแค่เพิ่มตัวเลขขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ส่วนของ controller นะก็มี toggle crouch อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิม แล้วก็มี destroy block ก็ vibrate อะไรก็เหมือนเดิมนะฮะ controller ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดแบบคุณแบบ เผลอแบบไปกดอย่างนี้ ถ้าเกิดแบบคุณต้องการแบบเปลี่ยน button อย่างนี้คุณก็พอกดเสร็จก็ให้กดมาที่ reset all button นะเพื่อที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ส่วนของคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็สำหรับในคอมนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ในคอมดิ อันนี้ก็จะเป็นเออนั่นแหละถูกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของในคอมนะครับ ของเวอร์ชันใหม่ ก็คีย์บอร์ด and เมาส์นะฮะ อันนี้ไม่เหมาะสำหรับในโทรศัพท์นะครับ หรือถ้าเกิดแบบเป็นโทรศัพท์ก็ใส่เมาส์ไปเองนะ อย่าง iOS เนี่ยก็ใส่เมาส์ไปเถอะ โอ้ ใส่ใส่ไปเถอะประมาณนั้น มันก็ถือว่าใช้เหมือนใน Win 10นะฮะ เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันก็แค่ใส่แป้นพิมพ์ แล้วก็เมาส์นะครับ ประมาณนั้น Touch ก็คือสัมผัส controller ก็คือการควบคุมนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ control นะ ก็อธิบายคร่าวๆนะ ไม่ได้แบบละเอียดละเอียดยิบขนาดนั้นนะก็คงไม่ใช่นะ แล้วก็ส่วนของโปรไฟล์นะ ก็เป็นอย่างนี้นะ Game tag อะไรเนี่ย เหมือนเดิม Texture Pack ก็เหมือนเดิมนะ ผมได้ตรวจสอบดูมาเรียบร้อยแล้ว Change Gamer Tag ก็เหมือนเดิม Manage Account ก็เหมือนเดิม Use Cellular Data ก็เหมือนเดิม แค่เปิดเฉยๆ Video Setting ก็ เป็นแบบนี้นะ นี่ก็เป็นส่วนของ First Person นะ ก็คือแบบเปลี่ยนโหมดดูร่างกายของตัวเองมั้ง บุคคลก็ตัวเองนั่นแหละ เออ เรียกไม่ถูก อันนี้ก็เป็นเคมเออก็เป็นส่วนของ Camera Perspective นะ ก็เป็นส่วนก็ first person อะไรเนี่ย third person back แล้วก็ third person อะไรอะ front นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเองนะฮะ ถ้าเกิดแบบคุณต้องการแบบปรับ render distance นะครับ ก็จะเป็นก็เข้ามาที่ video setting นะ แล้วก็มาที่ show advanced video settings นะครับ ก็กดเข้าไปมันก็จะเพิ่มมาให้นะ กด favorite นะฮะ แล้วก็ render distance ผมก็ปรับเป็น4ช้าง เพราะว่ามันไม่ค่อย lag ดีกำลังโอเคอยู่ แต่มันโอเค อันนี้ก็จะเป็น language นะภาษา ลักษณะก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะ เป็นแบบนี้นะ ก็กดกดตามช่องเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Music and Sound นะก็เป็นแบบนี้นะครับ Music and Sound ก็ปรับอย่างมากสูงสุดก็จะเป็นหลักทศนิยมนะคะก็คือ 1.00 นะ ตัวท้ายเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อ่านแบบเป็น แบบหน่วย10แบบเลข10แบบ11อย่างนี้ อันนี้แบบ 1.11 นี้ไม่ใช่นะอันนี้คือผิดรูปแบบเขาต้องอ่านเป็นแบบ 1.11 อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือสมมติบอกใช่นะครับแบบเอาไว้เรียนรู้ไปในตัวด้วยไง แบบนั่นแหละช่างมัน นอกเรื่อง แต่ก็แบบ ยังไงอะแบบ บูรณาการไปด้วยอะ แล้วก็ sound volume นะก็ 1.00 นะฮะ อันนี้คือ ระดับสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ language ก็บอกไปแล้วเลยเมื่อกี้จะบอกทำอีกอะไรนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของ store นะ ก็เพิ่มมานิดหน่อยนะ ก็เพิ่มส่วนของการซื้อ อันนี้ก็เป็นtexture pack นะครับ ก็ ตอนนี้เขาก็ได้ลบไปแล้วนะสำหรับ texture pack มั้งนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าแบบไอ้พวก texture pack พวกนี้เขาน่าจะลบไปแล้วล่ะ แล้วส่วนของ Minecraft Story Mode ยังอยู่ไหม อยู่ ก็เขาก็ได้ลบไปหมดแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันเอ๊ะสำหรับ texture pack นะครับ ไม่ได้ลบดิอาจจะเป็นบั๊กละมั้งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น Manage Your Texture Pack อันนี้ก็คือเป็น Texture Pack ที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ช่างมัน ก็เรียบร้อย พอแบบกดไปดูของใหม่มันก็จะหายไปนะสำหรับส่วนของ store นะ ก็หายไปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Minecraft นะครับ ผมก็จะมาอธิบายว่าส่วนของนี้อันนี้ก็จะ เปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะ อันนี้ก็ ช่างมัน อันนี้ก็เป็นแบบผมเป็นผู้ทดสอบอยู่ เลยไม่สามารถเล่นเป็นเล่นเรียมได้นะ ก็มาที่เฟซนะ ก็จะมาอธิบายว่า เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงของส่วนของการแบบสร้างเซิร์ฟเวอร์นะ ก็มาที่เดิมนะเหมือนตอน 0.15 เดะ มาที่นี่นะสีฟ้าๆที่ผมกดอยู่เนี่ย เนี่ยก็มาหน้าซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะงงๆอยู่บ้างนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แค่แบบทำให้มันสับสนขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ IP enter IP and all address พวกเนี้ย ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็ใส่ชื่อ IP นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็กด play ไป หรือ save ก่อนก็ได้ แต่ทางที่ดีนะก่อนที่จะเล่นจริงๆนะผมแนะนำนะให้กด save ก่อนนะ แล้วค่อยกด play นะ หรือมันก็จะแบบกด save แล้วมันก็จะ play ให้เลยก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยยุงกัด ก็ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของ create new world นะ ก็ส่วนเข้ามาบางคนก็จะงงมันเป็นหน้านี้ บางคนก็ อาจจะ งงสับสนนิดหน่อยนะคะ ก็ส่วนนี้นะตอนเพิ่งสร้าง World ก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ Multiplayer นะเขาก็จะให้ตัดสินใจว่าคุณจะแบบปิดหรือเปิดนะฮะ อือฮึถ้าเกิดคุณปิดมันก็จะผู้เล่นก็จะไม่สามารถเข้ามาเล่นของเราได้นะ แบบเปิดแลนเงี้ย อย่างแบบแชร์ Wi-Fi แล้วมันก็ไม่ได้ จริงๆอะถ้าเกิดแบบเป็น Wi-Fi จริงๆเราไม่ต้องแชร์เลย เพราะว่า เราใช้เน็ตที่บ้านใช้เน็ตเดียวกันนะ มันก็แลนให้กันอยู่แล้วปกตินะ ก็สามารถเข้าไปกันเล่นได้เอ้ยสามารถเข้าไปเล่นกันได้เองกันเลย แล้วก็ส่วนของเกมนะคะ อันนี้ก็ตอนเข้ามาเป็นส่วนของตอนเข้ามานะก็เป็นอย่างนี้นะ default game mode ก็เปลี่ยน game mode นะ เหมือนตอนที่เราจะสร้างโลกใหม่ในแบบ เวอร์ชันเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิม แค่แบบเป็นช่องแบบนี้ แล้วก็ difficulty ก็เหมือนเดิมอะ แต่ว่ามันเพิ่มแบบเป็นอักษรให้ไง peaceful easy normal hard น่ะ easy ก็คือง่าย normal ก็คือปานกลาง ระดับปกติ แล้วก็ hard ก็คือยากนะ หรือถ้าเกิดแบบคุณแบบต้องการแบบโหมดปลอดภัยก็กด peaceful ก็ได้นะ หรือถ้าเกิดแบบสร้างไปแล้วกลัวแบบเผลอกดผิดก็ไม่เป็นไรนะ ก็สามารถมาเปลี่ยนใหม่ได้ภายหลังก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถชี้ได้แล้วก็คือสามารถโกงทับ game mode อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดแล้วนะ ถ้าเกิดแบบคุณต้องการโกงก็กดชี้ไปนะ หรือถ้าเกิดแบบคุณต้องการ seed ก็เหมือนเดิม ปกติมันจะมาที่ต้องมาที่หน้า Advanced ก่อนใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละก็พิมพ์แม่งของผมแบบอะไรเนี่ย ลบ blah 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 อะไรก็พิมพ์ไปเถอะ เออ อย่างของผม อันนี้ก็ blah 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 อะไรก็ไม่รู้0 4 0 0 0 0อะไรแบบ นี่ก็เป็น world type นะ ก็แบบ infinity แบบดั้งเดิมนะ แล้วก็เกิดแบบคุณต้องการใส่ชื่อ world ก็กดมาที่ new world นะ อือฮึแล้วก็ ตั้งชื่อของผม อันนี้ก็มั่วๆนะ ก็ตั้งไปแล้วก็ กด create กันได้เลยนะ create ก็แปลว่าสร้างนะครับ ก็กดไปแต่ในที่นี้ผมจะไม่สร้างนะฮะ แล้วก็มาที่ Minecraft Update นะฮะ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีว่าไง สวัสดีครับ
ก็สักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ หลังจากที่โหลดมานะ ก็ โทษที อันนี้คือผลงานที่ผมทำ ก็คือเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะ สามารถดูดน้ำได้แล้วนะคะ ก็คือ sponge นะ sponge ที่มันแปลว่าที่มันเอาไว้ดูดน้ำอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน มันบอกไม่ถูก มัน ไม่ใช่แปลไม่ได้หรอก แต่มันบอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไง ภาษาไทยมันยังไงไง ลืม เห็นไหมฮะ เวลาเราเก็บน้ำปุ๊บ มันก็จะ เป็นแบบนี้นะ มันก็จะแห้งแล้งนะ เหมือนกับอันนี้นะ อือฮึ อันก็เป็นอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ห้องอัปเดตเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟนีออนอะไม่ใช่ละ ก็เป็นที่เปิดไฟเปิดปิดไฟอัตโนมัติโดยใช้แบบแค่รีเวอร์เดียวนะสามารถปิดไฟได้ทั้งหมดนะฮะ เนี่ยไว้ค่ะมันก็ปิดไฟตรงนี้ด้วยนะ ข้างหลังก็มีส่วนของวงจรก็ไปแคะกันเอาเองนะ แต่ในที่นี้ผมจะไม่แคะนะด้านหลังนี้ก็มีเหมือนกัน เปิดไฟเปิดปิดไฟพวกนี้ผมทำเองหมดเลยนะ ก็เข้าสู่อัปเดตนะฮะ สิ่งที่เข้ามาใหม่นะในเวอร์ชันนี้นะก็คือ เดี๋ยวก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า Boss Update นะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน 0.15 เขาก็จะเรียกเป็น Friendly Update ใช่ไหมฮะนั่นแหละ เวอร์ชัน 0.16 เขาก็จะเรียกว่า Boss Update นะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะในเวอร์ชันนี้นะก็คือ บล็อก spawn egg stone all เดี๋ยวบางคนงงอะไรบล็อก spawn egg stone all อะไรไม่เข้าใจ ก็คือมันเป็นแบบบล็อกแบบ เคยเห็น Extreme Hill ไหมมันก็จะแบบเป็น Stone Monster Egg แบบเนี้ย เวลาเราทุบไปปุ๊บก็จะมีแบบ Silver Fish เกิดใช่ไหมฮะ นั่นแหละนั่นละฮะ อือฮึ อย่างนม easy เงี้ยเนี่ย อ๋ออันนี้มันไม่ได้มันยังไม่ได้แก้บั๊ก อันนี้มันยังไม่ได้แก้บั๊กมันไม่สามารถเกิดได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ก็แบบเวลาทุบไปปุ๊บ silverfish มันก็จะเกิดประมาณนั้น ม็อบใหม่นะคะก็มี Elder Guardian แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เพิ่ม มีแต่ใน Water Dungeon แบบของจริงนะ มันยังไม่มีแบบไข่นะฮะ แล้วก็มี Guardian แล้วก็มี NPC นะ อันนี้ก็เป็น New Mob นะ อันนี้จะเป็นส่วนของ New Block นะฮะก็ สิ่งที่เพิ่มใหม่ก็จะเป็นบล็อกปราสาทใต้น้ำนะ ก็เวอร์ชันใหม่นี้นะสามารถ ไปแบบไปผจญภัยตามล่าหาปราสาทใต้น้ำได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มี beacon นะครับ แล้วก็ยังไม่มี Ender Pearl Eye of Ender พวกนี้ยังไม่มีนะ ก็ เวอร์ชันนี้นะก็เพิ่มมาใหม่ก็คือบล็อก Prismarine นะก็เป็นบล็อกปราสาทใต้น้ำชนิดหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแบบ ขูดแปรรูปนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบอีกระดับหนึ่งแบบ ยังไงแบบแกะสลักไปหน่อยแล้วอะก็เป็น Prismarine Brick นะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นDark Prismarine นะก็ เป็นแบบบล็อกสวยๆงามๆแบบบางคนชอบไง นั่นแหละช่างมันเถอะส่วนอันนี้ก็จะเป็น Sea Lantern นะก็คือแบบ เป็นบล็อกที่เอาไว้ส่องประกายในน้ำนะแบบ เป็นบล็อกไฟคล้ายๆกับ glowstone นะ เห็นมันก็จะสว่างเนี่ย มันก็จะมีอะไรขึ้นมาด้วยนิดนึงนะถ้าเกิดสังเกตดีๆอ่ะมันจะมีแบบอะไรไม่รู้มันกระจายไปในหลอดไฟนั่นแหละ แต่อันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งนั่นแหละ แบบจะเห็นอะไรกระจายกระจายออกไปเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนั่นแหละ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ อือฮึคล้ายๆ glowstone ต่อมานะก็เป็นบล็อก wet sponge ก็บล็อก wet sponge นะฮะ ก็คือบล็อกนี้นะก็จะเป็นบล็อกที่เอาไว้เก็บน้ำอย่างที่เห็น แบบนี้เนี่ยอันนี้ที่ผมถือ มันก็จะมีน้ำอยู่ในนี้แบบชื้นๆอ่ะ อือฮึนี่จะเป็น ส่วนทั้งหมดนะแล้วก็เวอร์ชันใหม่นะอีกอย่างก็คือ อันนี้ก็คือหน้าต่างแบบใหม่นะอันนี้ก็เป็นแบบเมนูนะ ก็เป็นแบบนั้นนะแล้วก็ เวอร์ชันใหม่นี่คือสิ่งสุดท้ายนะ ก็คือมันสามารถ command ได้แล้วนะ อย่างอันนี้ของผมแต่ว่าต้อง cheat ก่อนนะ ก็คือแบบต้องมาที่อันนี้ก่อนนะก่อนที่จะ game mode ให้คุณมาที่ setting แล้วก็ มาที่ cheat นะ ปกติเวลาเรายังไม่ได้ cheat มันจะขึ้นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดแบบเราต้องการแบบเสกของจริงๆคุณต้องกด cheat นะฮะ ถ้าเกิดแบบให้อยากให้มันเป็นกลางวันตลอดทำไงอ่ะ ก็ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้คุณกดมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น always day อย่างงี้นะ ก็คือกลางวันทั้งวันนะ อ่าฮะ กลางวันอย่างเดียว อันนี้ก็ห้องยังสร้างไม่เสร็จนะ เอาไว้รองรับ 0.17 เวอร์ชันต่อไปนะ อ่าฮะ ก็ สำหรับ command ก็พิมพ์ได้นะก็ แต่อาจจะยังไม่มีแบบ command block นะต้องรอเวอร์ชันต่อๆไปนะเนี่ยสามารถพิมพ์ทับ game mode 0ได้นะ เนี่ยก็กลายเป็น game mode survival นะ เราก็สามารถทับ XP ได้ เนี่ย โอเคสามารถทุบได้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ เออโทษที มันใช้ไม่ค่อยถนัด โอเคนะสำหรับวันนี้มันต้องขอลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน skin มาคราวหลังแล้วกัน skin อาจจะไม่เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ